ระหว่างทางกลับบ้าน คนงานก่อสร้างเจอกระเป๋าเงินตกอยู่บนถนน ข้างในมีเงินสด 50,000 บาท พร้อมบัตรประชาชน เขาลังเล ครอบครัวที่บ้านกำลังขัดสน แต่หัวใจบอกอะไรบางอย่าง เขาหยิบโทรศัพท์โทรหาเจ้าของ คุณครับ ผมเจอกระเป๋าของคุณ เจ้าของกระเป๋ารีบวิ่งมา ตรวจนับเงินครบทุกบาท น้ำตาคลอ ขอบคุณมากครับ นี่เงินรักษาแม่ผม เจ้าของยื่นเงิน 5,000 บาทเป็นของตอบแทน แต่คนงานโบกมือ ไม่เอาครับ คืนของเจ้าของเป็นเรื่องปกติ สัปดาห์ต่อมา มีชายชุดสูทมาที่ไซต์งาน คุณคือคนที่เก็บกระเป๋าใช่ไหม ผมเจ้าของบริษัทนี้ ครับ แต่ผมเป็นแค่กรรมกร เขาตอบอายๆชายคนนั้นยิ้ม คนซื่อสัตย์ขนาดนี้ หายากมาก ผมอยากให้คุณมารับตำแหน่งหัวหน้าคนงาน เงินเดือน 30,000 บาท คนงานตกใจ หัวใจเต้นแรง ผมแค่กรรมกรธรรมดา แต่วันนี้เขาไม่ใช่กรรมกรอีกแล้ว ลูกได้เรียนหนังสือ แม่มีเงินรักษา และทุกครั้งเขาจะบอกลูกว่า ความซื่อสัตย์อาจรวยช้า แต่รวยนาน เพียงแค่ 5 นาทีที่เลือกซื่อสัตย์เปลี่ยนชีวิตทั้งครอบครัว สิ่งที่เราไม่เอา อาจกลับมาในรูปแบบที่ดีกว่าเดิม